เทอร์แอนด์โพรบที่เสนอไว้เป็นลำดับความสำคัญสูงสุดในการสำรวจปีคศ สองพันยี่สิบสาม สองพันสามสิบสอง และข้อเสนอของ ซี เอ็น เอส เอ ที่จะบินผ่านดาวเคราะห์ดวงนี้ โดยใช้ยานสำรวจย่อยก่อนที่จะได้รับการยอมรับว่าเป็นดาวเคราะห์ดาวยูเรนัสถูกสังเกตหลายครั้ง แต่โดยทั่วไปแล้วมักถูกระบุผิดว่าเป็นดาวฤกษ์การสังเกตที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่ทราบคือโดยฮิปปาคัส ซึ่งในปี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก่อนคริสตกาลอาจบันทึกดาวยูเรนัสเป็นดาวฤกษ์สำหรับรายการดาวฤกษ์ของเขาซึ่งต่อมาได้รวมอยู่ในหนังสือ Almagest ของปโตเลมีการพบเห็นที่ชัดเจนที่สุดครั้งแรกคือในปี หนึ่งหกเก้าศูนย์ เมื่อจอห์นแฟลมสอติสังเกตดาวยูเรนัสอย่างน้อย หก ครั้ง โดยจัดเป็น สามสิบสี่ ทอไรนักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศสปีแอร์ชาวเลอมงนิเยสังเกตดาวยูเรนัสอย่างน้อย สิบสอง ครั้งระหว่างปี หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดหกเก้า รวมถึง สี่ คืนติดต่อกันวิลเลียมเฮอร์เชลสังเกตการดาวยูเรนัส เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ จากสวนบ้านของเขาที่ สิบเก้า ถนนนิวคิ